สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี ที่ สามสิบหก ประเด็นสาระความรู้ความเข้าใจในวันนี้ก็อาจจะเป็น เรื่องของมุมมองสำหรับพี่น้องเกษตรกรในภาวะปัจจุบัน ที่เราพบเห็นกันนะครับว่าในปีการผลิตนี้ทุเรียนเกิดการระบาดของโรคพืชอย่างรุนแรง เรียกว่ามีปริมาณหรือพื้นที่การระบาดนั้น เกือบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยในลักษณะของความเสียหายส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากความหลากหลายทั้งในด้านของอาการรากเน่า อาการเน่าคอดิน อาการลำต้นเน่า อาการกิ่งเน่าอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา และก็เกิดจากกรณีการระบาดร่วมกันระหว่างในกลุ่มของไฟทอปธอราและฟิวซาเรียมที่เรียกว่าอาการโรคยอดแห้ง รวมถึง ในส่วนของความเสียหายต่างๆ ในปัจจุบัน ในมุมมองเหล่านี้ ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับข่าวสารจากในโลกของโซเชียลในปัจจุบันนะครับว่าประเด็นนั้นมีความหลากหลายมากมายในแนวทางในการบริหารจัดการในการพัฒนาหรือในการแก้ปัญหาในส่วนของการระบาดของโรค แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในลักษณะของการระบาดของโรคพืชนั้น ในหลายคลิปที่ผ่านมาผมได้แสดงอาการแต่ละอาการของตำแหน่งของการเกิดการระบาดของโรคให้ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพอย่างเช่นกรณีของระบบรากเน่า เขาก็จะเป็นในส่วนของแสดงอาการทั้งทรงพุ่ม ถ้าเป็นในส่วนของอาการเน่าคอดิน การเกิดการระบาดของโรคของทุเรียนก็จะเป็นไปอย่างช้าๆนั่นหมายความว่ายอดไม่มีการแตกใบอ่อน ใบในแสดงอาการเหลืองร่วง ถ้าเป็นกรณีของลำต้นเน่าถ้าเน่าด้านใดด้านหนึ่งเขาก็จะแสดงซีกใดซีกหนึ่งส่วนซีกที่ยังเป็นปกติก็จะไม่แสดงอาการ ถ้าในกรณีที่เป็นบางส่วนของกิ่ง กิ่งเหล่านั้นจะแสดงอาการชัดเจน นี่คือตำแหน่งหรือการสันฐานของการเกิดของโรคภายในทรงพุ่ม เราต้องเข้าใจนะครับว่าในระบบการเจริญเติบโตรากส่วนใดส่วนหนึ่งก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปสู่ด้านบน ในลักษณะของการเคลื่อนตัวขึ้นไปนี้ ถ้าเขาถูกทำลายตั้งแต่รากไม่สามารถดูดซับน้ำอาหารได้หรือส่งมาที่ลำต้นลำต้นเกิดการโรคลำต้นเน่า หรือการระบาดเกิดที่กิ่งก็จะแสดงต่ออาการในกิ่งนั้นก็คือแสดงอาการใบเหลืองร่วง นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูในส่วนของความรู้ความเข้าใจครับว่า ในส่วนของการบริหารจัดการ ถ้าเปรียบกับคนเรา คนเรานั้นถ้าเจ็บป่วยก็ต้องไปหาสาเหตุ เป็นส่วนตรงไหน เป็นในระบบทางย่อยอาหารเป็นระบบกระเพาะเป็นที่ปอดเป็นหัวใจ ในทางการแพทย์ก็จะต้องไปรักษาในส่วนของตรงนั้นเพราะฉะนั้นพืชก็เช่นเดียวกัน ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับว่าในส่วนของการเจริญเติบโตของทุเรียนของไม้ผลทุกชนิด การที่เขาเจริญเติบโตได้นั้นต้องต้องมีมาจากองค์ประกอบก็คือ จำนวนธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเป็นธาตุอาหารหลัก ส่วนกลุ่มธาตุอาหารรองก็จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซัลเฟอร์หรือกำมะถัน ส่วนจุลธาตุซึ่งมีความสำคัญมาก ที่เขาจะไปทำหน้าที่ให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีนโบรอนต่างๆทั้งนี้ในดินจะต้องมีน้ำและอากาศที่เหมาะสม โดยกระบวนการเจริญเติบโตเหล่านี้ต้องผ่านทางระบบราก เพราะฉะนั้น ในประเด็นสำคัญที่อยากจะนำเรียนในช่วงนี้ก่อนครับว่าสาเหตุที่พี่น้องเกษตรกรยังสับสนมักจะมีคำถามว่า เราต้องไม่ใส่ปุ๋ยเพราะเราใส่ปุ๋ยแล้วมันจะทำให้ทุเรียนรากเน่า พี่น้องเกษตรกรครับนั่นคือสิ่งที่ท่านได้รับมาแต่แนวทางจริงๆขอให้นึกถึงเรา ซึ่งก็เป็นคนที่จะต้องทานอาหารทานอาหารก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์เราถึงจะสามารถดำรงชีวิตได้เพราะฉะนั้นพืชก็จะต้องใช้ธาตุอาหารเหล่านี้ที่เหมาะสมสมดุล โดยการ เดินทาง เข้าสู่ระบบรากด้วยน้ำเป็นตัวทำละลายจากเส้นสีฟ้า ขึ้นไปสู่ด้านบนซึ่งจะอยู่แกนในของต้น ขึ้นไปสู่ใบ ใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง ผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลและจากการผลิตแป้งเป็นน้ำตาลก็จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานในรูปของ เอ ที พี พลังงานเหล่านี้จะเคลื่อนย้ายจากเส้นสีส้มลงมาตั้งแต่ใบ กิ่งลำต้นไปจนถึงปลายราก ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของโครงสร้างภายในต้นทุเรียน เปลือกด้านนอกจะเป็นท่ออาหารนอกสุดจะเป็นเรื่องของเปลือกหรือเป็นคอกหรือเป็นสะเก็ดที่เราเห็นเปลือก ส่วนภายในสีฟ้าจะเป็นท่อน้ำ ซึ่งนี่คือการเจริญเติบโตทั้งระบบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังอาจจะได้รับข้อมูลและอาจจะทำให้เราเข้าใจผิด นั่นก็คือเรื่องของการจัดการการใส่ปุ๋ย บางครั้งท่านอาจจะได้รับในส่วนของข่าวสารว่าท่านใส่ธาตุตัวนั้นใส่ธาตุตัวนี้แล้วทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้ พี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องนึกถึงในส่วนของตัวพืชเปรียบเทียบกับคนเรา เราลองดูในส่วนของโครงสร้าง ถ้าเราให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือธาตุใดธาตุหนึ่งลงไป เขาจะต้องทำงานอย่างเป็นระบบ ขึ้นไปสู่ใบ เพราะฉะนั้น ไม่มีธาตุชนิดใดครับที่จะสามารถไปสามารถทำให้ทุเรียนของเราเจริญเติบโตได้แล้วก็ป้องกันโรคได้การที่เขาจะเจริญเติบโตได้อย่างเป็นระบบจะต้องมีน้ำมีอากาศมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม นี่คือสิ่งสำคัญยังไม่ใช่แค่นั้นเราจะต้องหันกลับไปดูว่าในระบบจะต้องมีกระบวนการสังเคราะห์แสงมีแสงแดดมีอากาศที่โปร่ง มีกระบวนการผลิตแป้งและน้ำตาลและพลังงานในรูปของ เอ ที พี ดังนั้นถ้าเรามาดูการเกิดโรคของพืชโดยเฉพาะทุเรียนปีนี้เราเป็นอะไรบ้างรากเน่าก็คือรากดูดซับไม่ได้ อาการเน่าคอดินก็คือเกิดจากตำแหน่งของลำต้นที่อยู่ใต้พื้นดินซึ่งมีการสะสมของเชื้อความชื้นที่เหมาะสม อาการต้นเน่า อันเกิดจากการระบาดของกลุ่มเชื้อราไฟทอปธอราอาการกิ่งเน่าซึ่งเกิดจากเชื้อหลายชนิดอาจจะเป็นทั้งฟิวซาเรียมอาจจะเป็นไฟท็อปและก็มีมอดเป็นตัว เพิ่มความรุนแรง อาจจะเกิดจากอาการใบเน่าอันเกิดจากเชื้อรา นั่นคือตำแหน่งเพราะฉะนั้นในความหมายที่ผมกำลังย้ำว่า ในเมื่อทุเรียนของเรา เกิดความเสียหายในตำแหน่งใด เราก็จะต้องไปรักษาในตำแหน่งตรงนั้น อย่างเช่นกรณีของรากเน่า เราก็จะต้องไปรักษาโดยการสร้างระบบราก ในการสร้างระบบรากเราก็จะประกอบไปด้วยสารกระตุ้นรากจะเป็น humic acid fulvic acid หรือจะเป็นกลุ่มอาหารของ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอนหรือจะมีกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายนะครับบางครั้งเราก็จะมีสารกระตุ้นระบบรากนี่คือส่วนที่เราดำเนินการควบคู่กันไปกับการเติมอิน อินทรีย์หรือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มา ถ้าเป็นในกลุ่มของสารเคมีก็จะเป็นกลุ่มของเมทาลักซิล ถ้าเป็นในกลุ่มเชื้อก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มา ในส่วนของตำแหน่งสำคัญต่อมาถ้าเขาเป็น ในตำแหน่งลำต้นใต้ดินที่เราเรียกว่าเน่าคอดิน เราก็จะต้องขุดพื้นที่ตรงนี้ลงไป เพื่อทำการรักษาในตำแหน่งตรงนี้ การเปิดดินออกการให้อากาศถ่ายเทการให้เปลือกแห้งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชอาจจะเป็นพิเทียมอาจจะเป็นสเกโรเทียมหรืออาจจะเป็นไฟทอปธอรา ขยายพันธุ์ได้ช้า รวมถึงการเอาสารเคมีเข้มข้นไปควบคุมจะเป็นในส่วนของเมทาลักซิลหรือจะเป็นในส่วนของร่วมกับในส่วนของตัว เทอราคลอซูเปอร์เอก ขณะเดียวกัน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ ถ้าในกรณีที่เป็นลำต้น เราทราบดีครับว่าเราก็จะมีการดำเนินการรักษาโดยกระบวนการทาแผลพ่นแผล และที่สำคัญก็คือกระบวนการอินเจคเข้าต้น นั่นหมายถึงว่าเราจะมีในรูปของกลุ่มฟอสโฟนิกในการอินเจค ในปัจจุบันอาจจะมีข่าวสารมีคำแนะนำในบางครั้งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นอาจจะเข้าใจผิดหรือไขว้เขวได้ ก็คือ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ได้มีการอินเจคสารเคมีเข้าไปในต้น ซึ่งในข้อมูลเหล่านั้นระบุว่าไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาในการระบาดของโรคของทุเรียนได้ ซึ่งเรื่องนี้เราในฐานะที่เป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารและดำเนินการศึกษารวมถึงการรวบรวมข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกร เรายังยืนยันนะครับว่ากรณีที่เรามีการปฏิบัติ ในส่วนของการรักษาในตำแหน่งของลำต้นหรือกิ่ง นั่นก็คือกรณีที่หนึ่งการอินเจคเข้าต้นยังยืนยันว่าสามารถที่จะหยุดการระบาดหรือควบคุมการระบาดได้ กรณีที่สองกรณีของการพ่นแผลหรือในกรณีของการทาแผลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังสามารถที่จะ ควบคุมหรือหยุดการระบาดของกลุ่มเชื้อราโรคพืชได้ ในบางครั้งเราอาจจะพบเห็นเป็นจำนวนมากในอยู่ที่กิ่ง บางครั้งสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือกระบวนการตัดแต่งกิ่ง ตรงนี้จะเป็นการตัดแหล่งที่มีการระบาดออกไป คือเชื้อบางอย่าง สามารถที่จะอยู่ข้ามฤดูกาลได้นะครับ อย่างเช่นราสีชมพู หรือในส่วนของฟิวซาเรียมเขาก็จะสร้างสปอร์ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นกิ่งย่อยกิ่งเล็กเราก็ควรจะตัด เอาแหล่งที่เป็นระบาดออกไป ในขณะเดียวกันเมื่อเราตัดทรงพุ่มก็จะโปร่ง อากาศถ่ายเทการขยายพันธุ์ของเชื้อก็จะลดลง ในกรณีของการที่เราจะอินเจคเข้าต้น ให้เข้าใจนะครับว่าในกลุ่มของสารเคมีไม่ได้เข้าไปฆ่าเชื้อรา แต่สารที่เราทำการอินเจคเข้าไปหรือฉีดเข้าไปในต้นนั้น เขาจะเดินทางไปทางเส้นสีฟ้า ไปทางท่อน้ำ แล้วน้ำนั้นก็จะกระจายไปทั่ว ทั้งต้น ในขณะที่เขาเดินทางไป เขาก็จะไปทำให้เซลล์ ซึ่งเป็นส่วนที่เกิดการระบาดของโรคเนี่ย มีภูมิต้านทานหรือสร้างสารบางชนิด ที่จะไปป้องกันหรือหยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคทุเรียน ไม่ให้ลุกลามเข้าไปในเซลล์ส่วนนั้น นั่นคือหน้าที่หรือบทบาทหลัก ดังนั้น ในการปฏิบัติ ส่วนใหญ่ เราจึงเปลี่ยนรูปแบบ ในการอินเช็คเข้าต้น เราก็จะทำให้สารกระจายไปทั่วต้น จากการสำรวจของผมเองในสวนที่ได้มีการระบาดมีความเสียหายจากจำนวนสิบสวนทุกสวนยืนยันเป็นเสียงที่ยืนยันได้ว่าการอินเจคเข้าต้น การพ่นแผลการพ่นทางใบการตัดแต่งกิ่ง ถ้าเกษตรกรพบเห็นอย่างรวดเร็วและปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว จะสามารถหยุดการระบาดได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้การระบาดนั้นรุนแรงแล้ว ผลของการ รักษาก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานสภาพต้นก็จะทรุดโทรม ในขณะนี้ ถ้าเราจะลองเก็บสถิตินะครับ ในส่วนของบางส่วนที่ไม่ได้มีกระบวนการจัดการ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนกลายเป็นภาพที่ เห็นชัดเจนว่าเกิดการระบาดอย่างรุนแรงใบมีอาการเหลืองร่วง แต่สำหรับสวนที่มีการจัดการที่ต่อเนื่อง และเป็นประจำ อย่างกรณีวันสองวันที่ผ่านมาก็ยังมีการอินเจค เข้าต้นเพื่อไปควบคุมเฉพาะในส่วนของบางต้นหรือบางตำแหน่งที่ยังพบอาการฉ่ำน้ำหรือมีการระบาดอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูครับ ในโครงสร้างของต้นนั้นเราจะเห็นว่าการเดินทางหรือการระบาดเนี่ยมันจะมีในส่วนของกิ่ง ที่เป็นส่วนสำคัญ กรณีของการที่เราจะทำการอินเจคนั้นเมื่อก่อนในอดีตเราจะทำการอินเจคตามบริเวณโคนต้น แล้วก็หาตำแหน่งฝังเพื่อให้สารเคมีนั้นขึ้นไปแต่ในปัจจุบัน แนวทางหรือในการบริหารจัดการ เราจะมีการอินเจค ในส่วนของตำแหน่งเนื้อเยื่อที่ดีในตำแหน่งใต้แผล สมมติว่ากรณีตรงนี้เป็นส่วนของการระบาดรุนแรงเราก็จะอินเจคใต้แผลและ อินเจคเหนือแผลรวมถึงด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งตรงนี้ เราจะเห็นภาพตลอด ว่าในกระบวนการ eject นั้นบางครั้งเราก็จะมีการใช้สารเคมีนะครับในอัตราที่เป็นสัดส่วนอาจจะผสมน้ำน้อยในช่วงฤดูฝนอาจจะผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งต่อสองซึ่งตรงนี้ เราจะต้องไปดูจากสภาวะอากาศและสิ่งแวดล้อม ในบางกรณี เราไม่พบอาการที่เป็นบนต้นแต่เรากลับพบว่า ตรงบริเวณโคนต้นที่เป็นตำแหน่งใต้พื้นดินถ้าเราขุดเราจะพบอาการเน่าดำ ของเชื้อ ราซึ่งเป็นสาเหตุของเน่าคอดิน อันนี้จะเป็นไฟทอปธอร่ารากจะมีอาการเน่าดำและถ้าเราขุดลงไปก็จะมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง ดังนั้นในกระบวนการรักษาเราจะต้องขุด เปิดเอาดินตรงนี้ออก และท่านก็ลองดูครับว่า นี่คือลักษณะรากซึ่งเป็นอาการเน่าดำและเป็นความเสียหายทั้งหมด ที่เกิดขึ้น จากเน่าคอดิน ในขณะเดียวกันรากก็จะเน่าเป็นสีน้ำตาลดำเพราะฉะนั้นในตำแหน่งตรงนี้เราก็จะมีการใช้สารเคมี ลงไป โดยการใช้สารเคมีละลายน้ำในอัตราเข้มข้น ก็คืออาการรักษา ในส่วนของโรคเน่าคอดิน บางครั้ง เราอาจจะพบในส่วนของตำแหน่ง ตั้งแต่เน่าคอดินจนกระทั่งขึ้นมาสู่ด้านบน ดังนั้นในกระบวนการรักษา ควบคุมโรคเราก็จะมีการอินเจคด้านบน อินเจคด้านบนเพื่อป้องกันเชื้อที่จะลุกลามขึ้นไปมีการราดสารเคมีในส่วนของตำแหน่งพื้นดิน ลงไปด้านล่างและมีการพ่นแผลเพื่อที่จะให้ทำการควบคุมโรคได้ เราจะต้องปฏิบัติเช่นนี้ ก็ยังคงสามารถที่จะ ควบคุมการระบาดได้ บางท่านอาจจะขูด การขูดอย่างเดียวเป็นการเปิดเปลือก เพื่อให้ยาสารเคมีมีโอกาสสัมผัสแต่บางครั้ง ถ้าเราขูด มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องของน้ำฝนที่ชะล้างออก บางครั้งเราก็จะต้องทำบาดแผลขึ้นมานะครับอย่างกรณีในภาพเราก็สามารถที่จะควบคุมการระบาดตรงนี้ได้ และก็สามารถที่จะยังคงสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ ประเด็นต่อมา กรณีที่เป็นโรคกิ่งเน่า ในส่วนของโรคกิ่งเน่านั้นถ้าเป็นกิ่งขนาดย่อยผมก็ได้นำเสนอเป็นคลิปแรกๆแล้วนะครับว่าเรา ให้ดูตามความจำเป็นถ้าเป็นกิ่งหลัก และเราพบการระบาด อยู่ในช่วงระยะแรกเรายังคงสามารถที่จะรักษาได้โดยกระบวนการตรงนี้จะเกิดจากไฟทอปธอราและก็เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมดังนั้นสารเคมีที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นสารเคมีสองกลุ่มคือกลุ่มไฟทอปธอรากลุ่มหนึ่งกับในกลุ่มของฟิวซาเรียมอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่น กรณีของเมทาลักซิลอาจจะมาร่วมกับพาบินนะครับและอื่นๆอีกมากมาย ตัวต่อมาก็คือในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบและ สารเคมีในกลุ่มของฟิโปนิลในการควบคุมในส่วนของ มอด แต่อัตรานั้นผมเรียนว่าอัตราความเข้มข้นในการที่เราจะมาพ่นแผลเปิดเปลือกขูดเปลือกและพ่นแผลนั้นเราจะลดอัตราการใช้น้ำ จาก การผสมสารเคมีในอัตราสองร้อยลิตร เราจะนำมาใช้อัตราเดียวกันและนำมาผสมน้ำแค่ยี่สิบลิตรทำการพ่นไปในตำแหน่งของแผลซึ่ง จากผลของการทำงานของเรา กิ่งเหล่านี้ก็ยังคงสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในถึงเวลานี้ ผลของการดำเนินการนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการสำรวจ ในบางครั้งหรือในบางกรณี เราพบอาการเน่าอาการฉ่ำน้ำ ถ้าหากว่าเราจะดำเนินการอินเจคฝังด้านบนแต่ในตำแหน่งตรงนี้กลับไม่ได้ผ่านกระบวนการรักษาอาจจะทำให้ผลของการรักษานั้นช้าไป ฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องมีการขูดฝังทายาพ่นสารเคมี ผมมีงานอยู่หนึ่งชิ้นที่ยืนยันได้ว่าในตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับ เราทำการแต่รักษาโดยการพ่นยาทาแผล กลับพบว่าไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ดังนั้นเราก็เลยทำการปรับงานทดลองของเราเป็นการอินเจค การอินเจคสามารถทำได้ตั้งแต่ระบบรากบริเวณโคนต้นด้านซ้ายด้านขวาและบนสุด ก็คือการป้องกันเชื้อขึ้นสู่ด้านบน การป้องกันเชื้อลงสู่ด้านล่างบางครั้งเป็นที่รากในตำแหน่งตรงนี้เราก็จะฝังที่ระบบราก ซึ่งจากผลของการรักษาทำให้ทุเรียนต้นนี้ยังคงเจริญเติบโตและสามารถที่จะออกดอกได้ถึงณเวลานี้ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นในครับว่าเราควรจะสามารถยืนยันผลตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจและได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เป็นคำตอบหรือเป็นแนวทางในการบริหารจัดการของเรานั้นถูกต้องและได้ผล บางครั้งเราไปได้รับข้อมูลมาข้อมูลเหล่านั้นอาจจะทำให้เราสับสนและจะกลายเป็นผลเสียกับพี่น้องเกษตรกรท่านต้องใช้ดุลพินิจให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ให้นึกถึงว่าทุเรียนกับคนเราเป็นสิ่งมีชีวิต ย่อมเหมือนกันในการเจริญเติบโตต้องการอาหารต้องการการดูแลการจัดการต้องการยารักษาโรคในบางครั้งเราอาจจะพบในส่วนของความเสียหายซึ่งความเสียหายเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญก็คือเดิมต้นนี้เป็นลำต้นเน่ารักษาแล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเราก็ทำการซ้ำเป็นครั้งที่สองและในส่วนของการซ้ำที่สองเราก็จะพบว่าด้านบนเกิดการระบาดของหนอนควันต้นทุเรียนเราก็จะทำการอินเจคฝังสู่ด้านบนเพื่อป้องกันเชื้อไม่ให้ลุกลามต่อไป นะครับนี่คือความละเอียดในกระบวนการจัดการ ในบางกรณีเราอาจจะพบต้นที่เป็นอาการต้นเน่า ดังนั้น ในการฝังหรืออินเจค สารเคมีในกลุ่มของฟอสฟอนิกก็จะฝังบนและฝังล่างเพื่อที่จะป้องกันเชื้อลงด้านล่างและป้องกันเชื้อขึ้นไปด้านบนเพื่อให้เนื้อเยื่อส่วนที่ดียังคงมีผลในการควบคุมโรค ผมเลยต้องนำเอาเรื่องนี้จากผลของการรักษา ท่านจะเห็นนะครับว่านี่คืออาการเน่าเดิมเราใช้เวลารักษาสามเดือน ฝังด้านซ้ายของแผลฝังด้านขวาของแผลฝังด้านบนและฝังด้านล่าง ผลของการรักษาเราวัดได้ที่ตรงไหนก็คือการแตกใบอ่อน เมื่อใดก็ตามที่ทุเรียนของเราในต้นเจ็บป่วยแสดงอาการแตกใบอ่อนได้ นั่นหมายความว่าเขา สามารถที่จะส่งระบบการเจริญเติบโตระบบทางเดินของท่อน้ำท่ออาหารสามารถที่จะพัฒนาได้เป็นปกติ จนกระทั่งเขาแสดงอาการแตกใบอ่อน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เป็นคำตอบและเป็นแนวทางว่าบางครั้ง การบริหารจัดการนั้น จะต้องเป็นส่วนที่เรายึดหลักสำคัญ สองสาม ประการประการแรกในเมื่อเขามีความเสียหายภายใน ถ้าเราจะเปรียบกับคนเราก็คือการฉีดยา ไปเข้าทางสายน้ำเกลือหรือฉีดยาเข้าเส้นก็จะรักษาภายใน การสร้าง สารเคมีสร้างภูมิคุ้มกันด้านนอกก็เป็นการป้องกัน การสร้างสภาพสวนให้โปร่งการตัดแต่งก็จะเป็นการตัดเอาส่วนของเนื้อเยื่อที่เสียหายออกไป และการสร้างโครงสร้างสวนให้โปร่งก็จะสร้างในส่วนของพื้นที่ที่เหมาะสม จึงเป็นแนวทางในการควบคุมโรคได้อย่างถูกต้อง และก็มีความยั่งยืนครับ